สวัสดีครับวันนี้มาพบมาพ้อกับหมออ้อมพี่น้องเอ๋ย นี่คือสถานีจตุจักรพี่น้องเอ๋ยหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ หมออ้อมจะพาลงไปเบิ่งไปชมรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองไทย ว่าสิน่าทึ่งและอลังการส่ำใดพี่น้องเอ๋ยอันนี้คือแผนที่พี่น้องเอ๋ย สังเกตว่าเพิ่นจะอ่า เฮ็ดเนาะพี่น้อง อ่าสามารถไป ได้สะดวกสบายพี่น้องเอ๋ย เพิ่นเฮ็ดไปโน่นไปนี่ได้สบายพี่น้องเอ๋ยนี่เนาะความเป็นละ ความละเอียดและความแบบระเบียบของไทยเนาะสามารถไปโน่นไปนี่แบบว่า บ่หลงพี่น้องเอ๋ย เบิ่งแล้วแหละเข้าใจอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะคนที่แบบบ่เคยนั่งรถไฟฟ้าหรือสิไปไสก็ตามมันสิมีแบบว่าป้ายบอกจุดใดจุดใดพี่น้องเอ๋ย ถือว่า เมืองไทยเนาะทำป้ายนี่ออกมา อย่างสวยงามพี่น้องเอ๋ย หมออ้อมเห็นแล้วก็โอเคครับผมประทับใจเนาะความ ใส่ใจของเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปอ้อมจะพาลงไปเบิ่งรถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องเอ๋ย นี่คือ สถานี รถไฟฟ้าเนาะสถานีรถไฟฟ้าจตุจักรพี่น้องเอ๋ยรถไฟฟ้าใต้ดิน โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับผม เมืองไทยเนาะ ทะลุเอ้ยทะลุว่าซั่นทะลุพื้นดินไปเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้จั่งใดพี่น้องเนาะ สุดจริงๆครับเมืองไทยรถไฟฟ้าใต้ดินโอ้โห สิพาไปเบิ่งข้างล่างพี่น้องบ่อ้อมก็ยังบ่ได้เคยลงไปจักเทื่อพี่น้องเคยนะเคยนั่งบ่กี่ครั้งแต่ว่ายังบ่ได้เคยอั่นรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ๋ย ถือว่าสวยงามแรงครับปะลงไปเบิ่งนำกันครับ นี่คือทางขึ้นพี่น้อง ว่าสิเลิกปานใด
และติดต่อพนักงานที่ห้องออกบริการเพื่อสอบถามรายละเอียดด้านข้างขอบคุณค่ะ Attention please. Please
โอ้โหพี่น้อง
Showing motion of
ชั้นใต้ดินครับ
and
ว้าวโธ่ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
Please show token or smart
เบิ่งนำหมออ้อมหน่อยครับ
Please contact
สวยงามเนาะ
staff at the office for
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นชั้นใต้ดินพี่น้องป๊าดอันนี้คือใต้ดินเด้อพี่น้อง เบิ่งซั้นหนึ่งก็คือ จะคืออยู่ข้างบนเนาะ โอ้ยิ่งใหญ่และอลังการพี่น้องเอ๋ย เพิ่น จะสังเกตว่าจะมีป้ายทางบอกพี่น้องเอ๋ย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงเนาะ โอ้โห ยิ่งใหญ่และอลังการ อันนี้คือป้ายพี่น้อง อ่า น่าจะอ่าโครงการสร้าง น่าจะไทยกับญี่ปุ่นเนาะ เพิ่นมีป้ายให้เลยพี่น้องเอ๋ยว่าสร้างกับไผสร้างกับไผเนาะ ว้าวว้าว ความกว้างของรถไฟฟ้าพี่น้องป๊าดโธ่ สุดจริงๆครับเมืองไทยยิ่งใหญ่มากเลย อันนี้คือชั้นใต้ดินไม่ใช่ข้างบนเนอะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห สวยงามอะไรขนาดนี้ครับ มอง ข้างล่างยังมีร้านค้าพี่น้อง ประเทศไทยเฮ็ดให้ทึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยอีกแล้วเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนี่ก็ข้างหน้าเพิ่นจะมีอ่าความปลอดภัยสูงพี่น้องเอ๋ยคือว่าตรวจ ตรวจสัมภาระเนาะ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าที่มีล้อเลื่อน หรือเลโก้เครื่องเล่นที่มีล้อเลื่อนหรืออุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงทุกชนิดในเขตระบบรถไฟฟ้า
โอ้โห พี่น้อง ป๊าดคือสิมาใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ยกเว้นแต่จะต้องเก็บล้อเลื่อน หรือถอดรองเท้าที่มีล้อเลื่อนก่อน จึงจะอนุญาตให้เข้าใช้บริการในระบบรถไฟฟ้า
ป้ายก็งามพี่น้องเอ๋ยนี่
ขออภัยความไม่สะดวก
ว้าวว้าวถือว่าใหญ่
Your attention please,
อลังการพี่น้องหมู่บ่อ้อมก็ถ่ายอยู่ให้บ่อ้อมมาถ่ายพี่น้องนี่ครับ
Gadgets
เพิ่นจะบอกว่าอ่าจตุจักรไปทางไหนทางไหนพี่น้องห้องน้ำเนาะบันไดขึ้น
or other gadgets similar unless those are removed or
โอ้โหพี่น้องสาวไทยทำได้แบบขนาดนี้เลยเหรอ
Departure is fully
ไปเอาจะพาย่างไปพี่น้อง ข้างล่างก็จะมีแบบอ่า ร้านค้าเนาะเยอะแยะร้านอาหารลูกชิ้นเนาะ อันนี้คือชั้นใต้ดินเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้โหพี่น้อง เบิ่งเด้อครับเด้อชั้นใต้ดินของเพิ่น มีฮอดห้องน้ำพี่น้อง จะสุดไปไหนเมืองไทยเนาะ อื้อหือ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นอ่าที่นั่งเล่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้ นั่งเล่นหรือว่านั่งพักผ่อนพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็สิบ่ร้อนเด้อเพราะว่า เพิ่นเปิดแอร์พี่น้องเอ๋ย โอ้โห จะมีชั้นใต้ดินลงอีกเนาะ ไป อ้อมจะพาย่างชมครับ อื้อหือ สวยงาม ข้างล่างยังมีห้างสรรพสินค้าพี่น้อง ดูดูเพลินๆเนาะเบิ่งเพลินๆก็อยากคืออันชั้นข้างบนแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่คือชั้นไฟรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ ใหญ่จริงๆ กว้างขวาง ข้างล่างพี่น้องยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้โห แล้วก็อ่า มีศูนย์อาหารอีกพี่น้องเอ๋ยโอ้โหอะไรจะขนาดนี้เมืองไทย มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะบนบกหรือว่าใต้ดิน มีทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ใต้ดินยังมีคนพี่น้องเอ๋ย เห็นแล้วต้องทึ่งครับผม ฝีมือคนไทยเนาะ สุดจริงๆครับ โอ้โหพี่น้อง นี่ก็จะเป็นโต๊ะอาหารพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเป็นสถานที่กินข้าวเนาะ สวยจริงๆครับผม อื้อหือ บ่าวอ้อมเพิ่งได้เห็นพี่น้องเอ๋ยตื่นเต้นจริงๆ ป๊าดโธ่ ดูเอาเด้อพี่น้องเอ๋ย ชั้นใต้ดินงามๆขนาดนี้ครับ ข้างบนสิส่ำใดพี่น้อง อ้อมก็เน้นถ่ายความสวยและความงามเนาะ พี่พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเสาเนาะ เป็นรูปทรงจะสวยสดงดงามครับผม อื้อหือ ถ้าแบบดูเผินๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่คือแบบว่า บ่คือแบบข้างบนเลยอยากคือในห้างพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งเอาครับ อยากคือในห้างโอ้โหพี่น้อง เมืองไทยทำได้ทุกอย่าง อ้อมจะพาเดินชมให้สุดเลยครับผม สุดห้างอ่ารถไฟฟ้าใต้ดินจตุจักรเนาะ นี่ก็เป็นบ่าวอ้อมลงมากินข้าวพี่น้องเอ๋ย กับบ่าวศูนย์แล้วก็บ่าวสันติอีกคนหนึ่งชื่อหยังเนาะบ่าวทองพี่น้อง มากันสี่คนมื้อนี้มาพบปะกัน สายเดียวกันพี่น้องเอ๋ยก็ต้องไปนำกันพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรด
โอ้โหกว้างขวาง
ความ
อะไรขนาดนี้ครับ
กรุณาระวัง
ว้าว สวยมากเลยครับ
โดยไม่มีดูแลและหากพบสิ่งของใดๆที่ไม่มีเจ้าของที่สถานีอื่นภายในรถไฟฟ้ากรุณาแจ้งพนักงานสถานีทันทีขอบคุณครับ
อืม
Attention please. We request the cooperation of all passengers. Do not leave your belongings unattended. Please notify any M R T staff immediately if you see any unattended objects found in the station or on train.
ว้าว ส วยๆพี่ น้องเอ้ยให้พี่น้องชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศไปนำบ่าวอ้อมพี่น้องเอ้ย
请看发
บ่าวอ้อมก็สิเว้าบ่ค่อยเก่ง
如果您在车站列车内发现任何
แล้วก็ เว้าลำไปลำมา อันนี้เบิ่งคืออ่าเป็นอะคริลิกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบบพลาสติกแต่
车站工作人员，
เพิ่นสามารถแบบว่า
谢谢您的合作。
ผลิตออกมาเป็นอันนั้นได้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหอ้อมรอบบ่สุดดอกพี่น้องมันยาวแรงครับ มุมนี้ก็สิสวยพี่น้อง เป็นมุมที่อ่าน่าเซลฟีที่สุดพี่น้อง สวยสวย ว้าว ถ้าแบบอ่าคนที่ พามาเนาะ จะบ่คิดเลยว่าข้างอ่าชั้นนี้คือชั้นใต้ดินพี่น้องเอ๋ย ห้องก็ยังสิบ่คิดว่าคือชั้นใต้ดินอันที่จริงมันคือชั้นใต้ดินข้างบน อ้อมนี่ก็จะเป็นอ่าชั้นบนพื้นเนาะ โอ้โหประดับประดาตกแต่งสวยงามครับ นี่แหละครับผม คือความเจริญพี่น้องเอ๋ย อ้อมอยากให้ชมบรรยากาศไปสิครับสวยๆงามๆ ตรงกลางเพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยพี่น้องอ่าเป็นโต๊ะ นั่งรับ นั่งรับประทานอาหารเนาะ สวยจริงๆครับผม สวยความสวยและความงามพี่น้องเอ๋ย คนก็หลั่งไหลเข้ามาพี่น้องหลายอยู่ มีครบทุกสิ่งทุกอย่างร้านอาหารร้านสะดวกซื้อเนาะห้องนงห้องน้ำใต้ดินโอ้โหสุดสุดจริงๆครับเมืองไทย ว้าวว้าว <laughs> งามเลยครับ โอเคเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอมซีโน่นะครับอ่าที่สำคัญก็คือ กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ๋ยเนาะขอบมุกขอบคุณสำบายดีสวัสดีครับ